คือมันเป็นกิเลส-ตัณหา คนเหล่านี้เขามีกิเลส-ตัณหาเราก็มีกิเลส-ตัณหาแต่วันนี้เราผ่านชีวิตจนจุดหนึ่งแล้วเราเข้าใจชีวิตเราได้แล้วและเราไม่อยากกลับไปสู่กระบวนการแบบเดิมงั้นเราจึงมานั่งทำโซเชียลมีเดียแล้วบอกคนอื่นว่าอย่าเข้าไปนะข้างในมันน่ากลัวแบบนี้นะมันมี1มันมี2มันมี3ผมเชื่อว่ามันต้องมีคนดูและคิดได้บ้าง ถ้าดูสัก100 คนแล้วคิดกันไม่ได้เลยอ่ะใช่ไหมผมจะมีกำลังใจทำทำไม มันต้องมีอย่างน้อยคน2คนที่ดูแล้วรู้สึกคิดเพราะว่าผมสามารถตรวจสอบหลังบ้านได้ตรวจสอบคอมเมนต์ได้ใช่ไหมส่วนคนที่กำลังเดินหลงผิดเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาหลงไปอยู่ในความกินเที่ยวสนุกสนานกิเลส-ตัณหาและพอมันหลงเข้าไปเนี่ยมันหลุดออกมายากมันกลับไปใช้ชีวิตใช้ยาเสพสนุกนู่นนั่นมันก็พาให้เขาเนี่ยถลำลึกจนตัวเองเนี่ยถูกจับเข้าไปสู่เรือนจำคือผมบอกแบบนี้ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่แล้วฮะ ผมถามเนี่ยไปถามเด็กนักเรียนป.1 ป.2 เนี่ยรู้จักยาบ้าไหมผมบอกคุณครูสอนอยู่แล้วไง มันรู้อยู่แล้วผิดชอบชั่วดีอะ แต่มันอยู่ที่เขาจะเลือกแบบไหน ผมไม่ได้ว่าเขาผมเคยเลือกผิดและเลือกผิดประสบการณ์ทั้งหมดเลวร้ายเนี่ยมันทำให้ผมรับรู้และออกมายืนได้ผมก็แค่นำประสบการณ์เลวร้ายเนี่ยมาบอกเขาว่ามันไม่ดีนะอย่างน้อยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไปใช้ชีวิต ในนรกมาแล้วอะนรกคุกเนี่ยแล้วหลุดพ้นมาได้ก็มาบอกเขางั้นผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเขารู้ผิดชอบชั่วดีแล้วแต่สิ่งเดียวที่เขายังไม่มีคือเขาอดใจไม่ได้งั้นผมพยายามว่าเฮ้ย คนเราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะต้องสู้นะบางทีเรากิเลส-ตัณหาเนี่ยมันต้อง สู้กับมันน่ะจะสู้ยังไงคุณอาจจะหลบหลีกผมก็มีทางที่ผมศาสนาคริสต์ผมก็พึ่งพาทางศาสนาผมใช่ไหมมันทำให้ผมสามารถหลุดพ้นกิเลส-ตัณหาได้ถ้าผมไม่มีพระเจ้าที่ผมนับถือผมอาจจะเละเทะเลยก็ได้งั้นผมก็จะบอกว่าแต่ละคนมันต้องหาจุดยึดเหนี่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ